ดวงชะตาของชาวปีระกา ประจำเดือนนี้ ภาพรวมเชิงเล่าเรื่อง เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ชาวปีระกาจะรู้สึกได้ถึงการเปลี่ยนผ่านเล็กๆ ภายในตัวเอง เหมือนคนที่ยืนอยู่บนริมทะเลช่วงน้ำขึ้น เห็นเส้นขอบฟ้าไกลขึ้นอีกนิดหนึ่ง อารมณ์คุณมีทั้งความกระตือรือร้น และความระมัดระวังผสมกัน คุณมีไหวพริบดี แต่บางครั้งความคาดหวังจากตัวเองหรือจากคนรอบข้างทำให้คุณรู้สึกกดดันได้ง่าย เหตุการณ์ที่เข้ามาจะมาพร้อมโอกาสให้แสดงฝีมือ แต่ก็มีบททดสอบให้เรียนรู้ว่าจะรักษาจุดยืนอย่างไร โดยไม่สูญเสียความยืดหยุ่น เดือนนี้ถ้าคุณรู้จักปรับตัวและไม่รีบร้อนเกินไป จะผ่านไปด้วยผลลัพธ์ที่น่าพอใจ ด้านการงาน เรื่องเล่าของโอกาสและการพิสูจน์ฝีมือ เดือนนี้หน้าที่การงานของชาวปีระกา จะถูกวางอยู่ในกรอบที่ต้องแสดงความรับผิดชอบชัดเจน โอกาสใหม่ๆ อาจมาจากคนรู้จักเก่า หัวหน้า หรือจากโครงการที่เคยถูกเลื่อนมานาน ตัวอย่างเช่น ถ้าคุณชื่อหนิง และเคยเสนอไอเดียโปรเจกต์ไว้ก่อนหน้า เดือนนี้หัวหน้าอาจย้อนกลับมาขอให้คุณสรุปแผนอย่างเป็นรูปธรรม นั่นคือโอกาสให้หนิง แสดงความสามารถในการจัดการและการสื่อสาร แต่ในขณะเดียวกันที่มาพร้อมกับโอกาส คือความคาดหวัง นั่นคือคุณจะมองว่าคุณต้องเป็นคนที่แก้ปัญหาได้ ดังนั้นวิธีรับมือที่ดีที่สุดคือ เตรียมข้อมูล สร้างแผนสำรอง และอย่ากลัวที่จะขอความช่วยเหลือเมื่อจำเป็นสำหรับคนที่กำลังมองหางานใหม่ เดือนนี้มีแนวโน้มจะได้ยินข่าวจากการสมัครงานออนไลน์ หรือจากเครือข่ายคนรู้จัก แต่ตำแหน่งที่เหมาะสมกับคุณ ไม่จำเป็นต้องเป็นตำแหน่งในฝันทันที อาจเป็นจุดเริ่มต้นที่ช่วยให้คุณเข้าไปอยู่ในสนามที่ใหญ่ขึ้นได้ ตัวอย่างเช่น คนที่สมัครเพื่อเป็นผู้ประสานงานโปรเจกต์ อาจได้งานที่ให้โอกาสเรียนรู้การบริหารทรัพยากร และการสื่อสารระหว่างทีม ซึ่งเป็นบันไดสู่ตำแหน่งที่สูงกว่าในอนาคต ข้อควรระวังด้านการงาน คือความใจร้อนในการตัดสินใจ และการรับงานจนตัวเองล้นเกินไป ถ้าคุณรับผิดชอบมาก โดยไม่จัดลำดับความสำคัญ คุณจะรู้สึกเหนื่อย และผลงานอาจไม่เป็นไปตามมาตรฐานคำแนะนำคือ แยกงานที่สำคัญจริง ๆ จากงานที่คนต้องการให้คุณทำเพียงเพราะว่าคุณทำได้ และฝึกพูดคำว่า ขอตรวจสอบก่อนรับงานใหม่ ด้านการเงิน เรื่องเล่าเกี่ยวกับความมั่นคงและการจัดการเงิน เดือนนี้สภาพการเงินของชาวปีระกา มีแนวโน้มคงที่ถึงดี แต่ต้องอาศัยการวางแผนเล็กๆ น้อยๆ เพื่อให้ความมั่นคงนั้นยั่งยืน หากคุณมีรายได้หลากหลาย เป็นไปได้ว่ารายได้เสริมจะเข้ามาช่วย แต่ก็อาจมาเป็นจำนวนไม่มาก ดังนั้นไม่ใช้จ่ายตามความรู้สึก เช่นการช้อปปิ้งเพื่อลดความเครียด หรือการลงทุนโดยไม่มีข้อมูล ตัวอย่างเช่น ถ้าคุณได้รับเงินโบนัสก้อนเล็ก ควรแบ่งเป็นก้อนสำหรับสำรองฉุกเฉิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ลงทุนจำนวนน้อย สามสิบเปอร์เซ็นต์และส่วนที่เหลือใช้จ่ายตามความจำเป็น หากมีแผนจะลงทุนเดือนนี้ ควรตรวจสอบข้อมูลให้รอบคอบ และอย่ารีบตัดสินใจเพราะกระแส คนปีระกาที่ชอบความมั่นคง อาจถูกชักชวนให้ลงทุนในโครงการที่ฟังดูดี แต่มีรายละเอียดคลุมเครือ ให้พิจารณาเรื่องสภาพคล่อง ระยะเวลาคืนทุน และความเสี่ยง ตัวอย่างเช่น เพื่อเสนอให้ลงทุนร่วมกันในธุรกิจขนาดเล็ก คุณควรขอดูแผนธุรกิจ รายรับรายจ่าย และข้อตกลงการถอนตัวก่อนตัดสินใจ สำหรับคนที่มีหนี้ เดือนนี้เหมาะแก่การรีวิวแผนการชำระหนี้ เลือกจ่ายก่อนหนี้ที่มีดอกเบี้ยสูง และหากเป็นไปได้ เจรจากับเจ้าหนี้เพื่อขอปรับเงื่อนไข หากคุณเป็นคนที่เปิดใจคุย จะมีโอกาสได้เงื่อนไขที่ดีกว่า ด้านความรัก คนโสด เรื่องราวของการเปิดใจและการทดสอบความจริงจังสำหรับชาวบีรากาที่ยังโสด เดือนนี้เป็นช่วงที่คุณอาจพบคนที่ถูกใจผ่านกิจกรรมสังคม หรือจากการแนะนำของเพื่อน แต่ความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นในช่วงนี้มีลักษณะเริ่มต้นที่สดใส แต่ต้องพิสูจน์ความจริงจัง ตัวอย่างเช่น คุณอาจได้รู้จากใครสักคนในงานสังสรรค์ที่มีความเก่งกาจในเรื่องหนึ่ง แต่เมื่อเวลาผ่านไป จะเห็นว่าความสนใจของเขาหรือเธอนั้น ไม่สอดคล้องกับคุณในเรื่องพื้นฐาน เช่น ค่านิยมหรือเป้าหมายชีวิต บทเรียนสำหรับคนโสดคือ อย่าเพียงตัดสินคนจากความอินสตาแกรมหรือการสนทนาที่สนุก แต่ก็อย่าปิดกลั้นตัวเองเพราะกลัวผิดหวัง เรียนรู้ที่จะตั้งคำถามที่สำคัญ เช่น เป้าหมายชีวิตระยะกลางของเขาหรือเธอนั้นคืออะไร และคุณต้องการแบบเดียวกันหรือไม่ ตัวอย่างสถานการณ์ หากคุณพบคนถูกใจที่ชวนไปเที่ยวต่างจังหวัดทันที ให้ลองค่อยๆ สร้างความคุ้นเคยก่อนออกทริปไกลๆ เพื่อดูปฏิกิริยาและความรับผิดชอบในสถานการณ์จริง ด้านความรัก มีคู่เรื่องราวเกี่ยวกับการสื่อสาร และการปรับจูนความคาดหวังสำหรับชาวปีระกาที่มีคู่ เดือนนี้ความสัมพันธ์จะถูกทดสอบด้วยเรื่องเล็กน้อยที่สะสม ถ้าคุณและคนที่รักไม่คุยกันเรื่องความคาดหวัง หรือบทบาทที่ชัดเจน เรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้เร็ว ตัวอย่างเช่น คู่ของคุณอาจคาดหวังให้คุณช่วยจัดการเรื่องบ้าน แต่คุณกลับมุ่งเน้นเรื่องงาน การไม่พูดคุยจะทำให้ทั้งสองฝ่ายต่างแปลความหมายผิด วิธีแก้คือ เริ่มจากการสนทนาเชิงสร้างสรรค์ ไม่ใช่การต่อว่า แต่เป็นการชวนแลกเปลี่ยนมุมมอง เช่น ลองตั้งเวลา ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีต่อสัปดาห์ เพื่อคุยเรื่องแผนการเงิน แผนงาน หรือความเครียดที่แต่ละคนเจอ ตัวอย่างเหตุการณ์ หากมีความขัดแย้งเรื่องการใช้เงิน คุยกันว่าเดือนนี้จะตั้งงบการใช้จ่ายสำหรับความบันเทิงเท่าไหร่ และงบฉุกเฉินต้องมีเท่าไหร่ การมีแผนร่วมจะลดแรงเสียดทานและเพิ่มความเป็นทีม คำแนะนำเชิงปฏิบัติประจำเดือนนี้ หนึ่ง. จัดลำดับความสำคัญ เขียน สาม งานหรือ สาม เรื่องที่สำคัญที่สุดของสัปดาห์ แล้วโฟกัสกับงานเหล่านั้นก่อนรับงานใหม่ สอง. บัญชีเงินออม แยกบัญชีสำรองฉุกเฉิน และตั้งเป้าหมายระยะสั้นเพื่อสร้างวินัยการออม สาม. สื่อสารอย่างตั้งใจ เมื่อมีเรื่องตึงเครียดกับคนใกล้ชิด ให้เริ่มบทสนทนาด้วยการยอมรับความรู้สึกของตัวเองก่อน เช่น ฉันรู้สึก แทนการตัดสินฝ่ายตรงข้ามทันที สี่. ดูแลสุขภาพจิต หากรู้สึกเครียดมาก ให้ลองหากิจกรรมที่ช่วยคลายเครียดเป็นประจำ เช่น เดินช่วงสั้นๆ ก่อนนอน หรือลองเขียนบันทึกสั้นๆ เพื่อจัดระเบียบความคิด ตัวอย่างสถานการณ์สมมุติสั้นๆ เพื่อให้เห็นภาพ ตัวอย่างที่ หนึ่ง งาน เมย์เสนอโปรเจกต์ใหม่ที่คิดมานาน แต่หัวหน้าขอเอกสารเพิ่มเติม เมย์แบ่งงานเป็นส่วนย่อย ขอคำปรึกษาจากเพื่อนร่วมงาน และส่งสรุปที่ชัดเจน ผลคือโปรเจกต์ผ่าน และเมย์ได้รับมอบหมายเพิ่มขึ้น แต่สามารถจัดการได้เพราะเตรียมแผนดี ตัวอย่างที่ สอง การเงิน ต้นได้รับเงินโบนัสเล็กๆ ต้นแบ่งเก็บเป็นเงินฉุกเฉิน ลงทุนในกองทุนระยะสั้น และกันบางส่วนสำหรับค่าใช้จ่ายจำเป็น ผลคือต้นมีความมั่นคงทางการเงินมากขึ้นกว่าเดิม ตัวอย่างที่ สาม ความรัก ฟ้ากับแฟนมีปัญหาเรื่องการแบ่งงานบ้าน ฟ้าเริ่มบทสนทนาโดยบอกความรู้สึก แฟนฟัง และทั้งคู่ตกลงแบ่งงานชัดเจนทำให้บรรยากาศดีขึ้น สรุปส่งท้ายแบบเล่าเรื่อง เดือนนี้เป็นเดือนของการพิสูจน์และการจัดระบบ สำหรับชาวปีระกา โอกาสจะมาในรูปของการทดสอบความรับผิดชอบ และการสื่อสาร หากคุณจัดลำดับความสำคัญดี ดูแลการเงินแบบมีวินัย และตั้งใจสื่อสารกับคนรอบข้าง ความสำเร็จจะไม่ใช่เรื่องไกลตัว ความมั่นคงที่เกิดขึ้น จะเป็นรากฐานให้คุณก้าวต่อไปอย่างช้าแต่มั่นคง เหมือนนกที่กางปีกเปลี่ยนทะยาน ในขณะเดียวกัน ก็รู้จักเลือกลมที่ผ่านไปในทิศทางที่ต้องการ